โอ้อากาศดีมากเลย
สวัสดีครับทุกท่านนี่นะฮะอยู่กันคนละมุมคนละแจเลยนะฮะทีมงานเรา นะเออนี่ก็คนก้าวเพิ่งไปผสมปูนมา
ไปปูนมา
รวมด้วยช่วยกันนะท่านเดี๋ยวผมสิ
เดี๋ยวคลิปนี้จบผมจะไป
ตัดคลิปก่อน
ขนอิฐ
ตัดบล็อกไป
ช่วยน้องโอ๊ตก่อนนะครับ
น้องโอฮะเรียก
น้องอาร์ตบะ
เรียกเรียกคนหล่อก็ได้ครับเรียกชื่อไม่ถนัด
โอ้โหขอบคุณเนอะ
คนร้อนนะครับผม
คนละ
เรียกเรียกคนล้อ ก็งงคนร้อนเป็นยังไงนะผมว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่มีใครต้องการที่
เดี๋ยวผมไป ขนอิฐช่วยคนล้อก่อน
อืม
คนล้อว่าสั้น ฮานากะ
อานากาตับตับ
ฮานากะตับตับ
เอฟซีจะดูมุมไหนนะครับผม
นั่นสิ
เลือกมุมอยู่
เอ๊
เอามุมที่แบบเห็นเรา
เดี๋ยวผมไปขนก่อนนะครับ
เห็นเราแค่สองคน
เราสามคน
ลาสามโค โอ้ยฮะฮะ
ตกใจเลยพี่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอไปแค่นี้ก่อนครับรอครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออันนี้ก่อน ฮะ โอ้ถูกต้องแล้วครับ กินกับ แล้วจากไป ที่จังไดไปบ่เป็น
ไอ้เงา ไอเอิร์ธอีกหน่อยก็มีไอเอิร์ธคอยดูดิ
ไอครับ ฮะ
เดี๋ยวไอเอิร์ธก็มา
มันไม่ไอ้มันไอ้เลย
มันไม่ไอแต่มันไอเลยแหละ
ไอเอิร์ธเดี๋ยวไอเอิร์ธก็มีคอยดู
เอากว่าผมจะมีพวกคุณคงแบบไม่อยู่ให้ผมพูดแล้วมั้ง
ก็ตายแล้ว แบบว่าเทาไปแล้วเหรอ
เออลงลงมาแล้วนะ
ไว้ ยังยังลุงอยู่ร้อยกว่าปีเลย
รอร้อยปีให้จริงเถอะ
ร้อยปีนี่คือปีกล้วยนะ มีเป็นร้อยเลย
ปีกล้วยว่ะ
อ่ะ อยู่ อยู่ทำไมเยอะแยะหลายปี
เหนื่อยป่ะ
เปลืองทรัพยากรโลก
มีเราอยู่โลกอาจจะเต็มก็ได้
อยากเห็นตอนแบบว่าแบบ แบบคนแบบเป็นคน
เต็ม คนเต็มโลกบะ
คนครึ่งหนึ่งนะเป็นหุ่นยนต์ครึ่งหนึ่งนะ
เจ้า
เหมือนในหนังนะ
เจ้า
ริ้วเอาหวาน
ค่อยแนะนำ
ที่แบบเป็นคนแบบครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
เออ
แนะนำเข้าโรงพยาบาลนะ
อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นหุ่นยนต์อะไรแบบเนี้ย
นี่ว่าจะโตเล็ก
แล้วแบบว่าคือ
แล้วมันจะผสมพันธุ์ยังไงทีนี้
ใช่
เป็นหุ่นยนต์ครับ
มันก็อาจจะไม่มีแบบนั้นแล้วก็ได้แล้วก็จะอยู่แบบหุ่นยนต์ก็ได้
เอ้ยหรือว่าผสมพันธุ์ผ่านสมองไง
มันต้องไม่สนุกเลย
<laughs> ก็ไม่สนุกสิ
เออ
ต้องไอ้นั่นผสมพันธุ์ผ่านสมองไงแบบใช้สมองคิดลูกก็ออกมาแล้วอ่ะ
เออมันอาจจะ
อยากได้ลูกหน้าตาแบบไหนอะ
ใช่ก็อาจจะไม่อยากมีก็ได้พอถึงเวลานั้นนะ ใช่ไหม
ใช่ในอนาคตกับอนางอ
ใครจะไปรู้ คนก็อาจจะกลับเข้าไปอยู่ป่าแบบเดิม
หัวตีสุวรรณเหรอ
เข้าไปอยู่ในป่า
เลี้ยงมีไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้
เออ
เออใช่เหรอ ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะขนพอก่อนนะเพราะมันขนเยอะแล้วมัน
ไม่รู้นะ
โอ้ยปูนกัดนิ้วล้างมือก่อน
หลังเดาะ บ้านพี่เอกไม่หาสีมาเอแต่ มาสลง
อ่าจ้า
ปูนแห้งที่ผสม
ปูนปูนปูน
ปนปนปน
ใหม่ ใครเป็นคนผสมปูนก้อนหินเยอะมาก
เออ
ผมเป็นคนคารน
เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว
มือนี้บ่มี ให้ฟินกับ สิเฮ็ดจังไดเฮ็ดบ่เป็น
จะเป็นไดกันนอกความหัก
เคยหอมเคยดม
หืม
เคยเลีย
เพลงวะน่ะ
เพลง
โอ้ยพอจังเลย
เพราะอะไรถึงร้อง
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เพราะอะไรถึงร้องวะ
โอ้โหเน็ตในบ้านเด็กเร็วมากเลย เร็วตรงไหนวะมันแทบจะไม่ไปเลย
เดี๋ยวบ่
เร็วตรงไหนวะ
เร็วจนไม่วิ่งเลยบ่ใช่ นี่นะครับ
ฝั่งนี้สิบนาทีแล้ว
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เฮ้ ย
ก็บอกเขา
นะ โอ้ ไม่รู้ว่าของพี่นายหรือพี่เอกนะไปสิบห้านาทีแล้ว ช่วงนี้
เอาที่ไหนหรือเปล่า
จัก
ตาลงคลิปแล้วน่ะ
อุณหภูมิสูงร้อนเกินไป
หอนสูงเกินไปเหรอ
เออมีไว้อย่างนี้
โอ้ย สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าลอง ยังอีกยังไม่หยุดอีกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาปูนเต็มหน่ะ
เอา สองคลิปคลิปเดียวกันเลยทีนี้
ทีเดียวเลยเหรอ
ได้
สองมุมเลยเหรอ
ไม่ เวลาเดียวกันพูดผิดแต่สองคลิปสองมุม
อืม
แจ๋วเลยอันนี้ โอ้ยแบบนี้
ได้ไหมล่ะ
น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบคลิปต่อวัน
วันหนึ่งเลยนะ
อืม
โอ้
ปกติยี่สิบ บ่มีกาได้กาดอกอันนั้น
โอเคครับเอฟ ซีก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ฝากไว้สวัสดีสวัสดีครับ
เคยเหี่ยวนำกัน
กิ้งมากิ้งไป เอ้ย
โอ้เร็วมากเลย
ไม่กอด ไอ้ยาว ไอ้ยาว ไอ้เอิร์ธ เดี๋ยวไอ้เอิร์ธก็มา อืม
รอแม่ค้าเลิกกับผัวมาแล้ว
ว้าย อย่าทำแบบนั้นเลยลูก
อันที่มันบริสุทธิ์ก็มี
ฮะ อะไรเหรอ
เอ๊ะ
เปล่า โอ้ยหาฮักเอ้ย
โอ้ยหิว
ความรักความเมตตา
เอ๊บเอ๊บ เอ๊บอู้
เรื่องอะไรเดี๋ยว เราแข่งกันก่อน
ข่าวดี เอฟ ซี ดีใจจัดให้
ใจดี
โอ้เก้าแล้วนะ
เหรอ
อย่า
ขอบคุณครับน้องเอิร์ธ
บายบายสวัสดีครับทุกคนฝากติดตามเอกกี้ซี่เธอด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ไปละ